สวัสดีครับมาพบกับรายการ จี จี แซด นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงแมนนะครับ ไอ้ลุง ทำไมมึงต้องเริ่มก่อนด้วยวะ
ว่า เอาหัวห้อง
สาธุไฟตีตกน้ำนะฮะ อยู่กับ PangYa ไม้ไม่ก็อยากเป็นส้นตีนเฮีย
อะไรอุ้ยไม้ยาวไม่เห็นเป็นไรเลย
ตีไก่เอาเปรียบกู
<coughs> ปังย่า
โอ้มันเกลียดไว้มันเล่นเก่งแล้วมันมาท้าเด็กกระจอกอย่างเรา
เอา ทาตอนไหนวะ
ตั้งแต่เริ่มให้โหลดมาแหละ
โอ้
มันมีของเติมเอชาชั่วเดี๋ยวเติมกันเถอะมึง
นั่นคือทา อันนี้ไม่ได้เติมไม่มีแต่ของซื้อตามตลาดทั้งนั้นเลย
โอ้เวรกรรม
เย่
อืม ตี
เย่
ตีไก่แน่เลย
ไกลกว่าลงได้ป่าน่า
ไม่ถึงไม่ถึงไม้มันไกลอีกของไปอีก
ห้าสี่ใคร ยาวเท่าไม้ลุงพอดีเลยเว้ยไม้หนึ่งเข้าหลุมมาเลย <coughs> ไม้หนึ่งเข้าหลุม
มันไม่ใช่ไม้หนึ่งอะลุง
กำไม้สองสปินหน้าไป
PangYa
ปังยะ อ
ลงีก็เมฟแล้วเนี่ย
อือ
<laughs> โอ้ดีไม่ถึงขั้นสูงเอียง นะโอ้ยนี่จ่อหน้าเหรียญเลย ชัดซัว
เออ
โอ้ตีเต็มแม็กเลยลุงลมมันต้านอยู่หรอก ตีไปท้อ
เต็มแม็ก
เนี่ยเนี่ยถึงบอกแล้วไงว่าไม่อัดคลิปนานไม่เอาหกหลุมแม่งตีตั้งนานกว่าจะตี ไหลลง
สปีอีอย่าไหลลง
<laughs> ไหลลง
เออมองไม่เห็นลูก อย่าไหลลง
ไหลลงครับไหลลง
โอ
โอ้
้
ย เออสี่สิบสี่ต้านลมนิดนึง
ยื้อไหลลงทำไม
เฮ้ยกะไม่ดีกะไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่ อ่า แค่นี้แหละ
ปิ้ว อือ
เฮ้ยไม่ไหลลงนะ
ไหล
อือ
ไหลจ้ะ ไกลกว่าเดิมอีกมั้งนี่ อีไกลกว่าลุงละไกลกว่าลุงเว้ย
ก็ไม่ไกลหรอกเว้ยไม่เหมือนมึง ดูจากสภาพแล้วไอ้ลุง ตีเถอะ เนี่ยแหละเล่นสามหลุมเนี่ยแม่งกะนานพอปันสิบนาที
อ้าวน่า ก็ต้องใช้เวลาให้คนมันกดตีบ้างดิ
สปีดน้อยมากเลยโอ้
<coughs> เอาให้มันอยู่กับที่เนาะ จะได้บันทึกจุดง่าย โอ้ทำไมไม่ตีเต็มแรงหมดเลยวะ
น่ะไหลอีก
งี้ไปไหล ไหลมาเท
อย่างมากได้แค่พาก็ยังคุ้มค่า
มา เอ้ยลายมรณะอีกแน่ๆเลยถ้าพัดเนี่ย
โอ
ลายมรณะอีกไป
้ยตีแรงเกินเอาแค่สิบห้าพอ อ่าประมาณนี้
ถ้าถ้าลูกได้พัดนี่ขึ้นเนินไหลขวานี่ อี
อุ้ย
อี
ไม่ลงแม่งไม่ฟุกเหมือนคราวที่แล้ว
ขึ้นรถไฟ วิลายโคตรตรงเลย
โอ้ยอัพดีชาชั่ว ตีไม่ลง
รถจ้า
<laughs> ตีไม่ลง
ฟอง อีกกากบาท
โอ้ โหได้เลยเบอร์ดี้
อืม ไม้ไม้ขึ้นรถไฟไป
โบกี้เลยโอ้ยเฮีย ต้องทำแต้มลดเราต้องทำแต้มลดแล้วบอกแล้วไม่ได้ไม่เก่งไอ้นี่ก็พากูเล่นนี่นั่นแหละ
เอาเฮ้ย อี
ให้ เอ วี เอ พี ฟอร์ อ กูจะไม่พูดเลยสักคำ ตีตกน้ำเด้อ ตีตกน้ำเด้อ ตีตกน้ำเด้อ
วิลมหนึ่งโคตรสบาย
ตีเถอะ เดี๋ยวลุงเวลาคลิปมันเยอะจะขี้เกียจ render นาน ตีเยอะนั่นแหละ
แม่งเลย เงี้ยว เอออยู่ได้กินอยู่เว้ย ฮือเหมาขึ้น ฮืออ่ะไม่กินฉลอง
เป็นขวาล่างแล้วกัน
เฮ้ยไก่อะนะนั่นน่ะ ฮือ
ตีระยะดีๆไว้ก่อนเลย
ไปไป ยัดไปไหนวะนะ
โอ้ยเอานะ
ยี่สิบเจ็ด ใครไกลกว่ากันวะ
<laughs> ลงลูกโอ้โห
เออเออเออ
ลายเลยของมันวะเนี่ย
สูทรายไปเยอะๆเลย
เออ
ตึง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  ตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง
โอ้ให้ลายตูเมีย โอ้ยตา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 ย
โอ้ลายมรณ
น้องอะไร โอ้ช่างมันเถอะ <laughs> เหนียวเข้าห้องยี่กู <laughs> ไม่ลง
ไม่ลง เฮ้ย อีลงเฉย เจ๋ง
เอ้ อือพา ไม่อยากเอาบวกเว้ย
อ่าเฮีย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 
เอาแค่พาไปก็พอ
เดี๋ยว
ฮะ
ลงเฉยเลยอู้ ใช้ไรใช้ไร
เอาอีเกิลตานี้ได้โหดเลย โอ้ยตีตกน้ำสลุง
ลมหก
ไอ้ไอ้ภูเขานี้มันออกนอกเขตอยู่เนาะ
อ่า เฮ้ยกำ อีตก
ตีถี่มาก
จะไกลไหมว่า
ไม่ไกลหรอก
อีไม่ไกลจริงๆด้วย
แค่บังเกอร์ก็พอแล้วลุง
ไม่เข้าบังเกอร์อันนี้แฟร์เวย์ยาว
สาธุถ้ามันตีเขาหน้าหอยลงบังเกอร์
ไม่ลงจะลงทราย
<laughs> มันก็บังเกอร์แหละไปหลบกระสุนไป
จะลงทรายข้างๆ จะลงทรายอยู่ชายหาด อะปุชดา
เออ
อาบู
เออมุมดีจริง
ชาบู ชาชาบู
PangYa
ยาสูงหูกินเฉยเลย คอยดูจะตีเข้ากีนให้ดูพอดี
ขอให้มันเตลิดจีน <laughs> ขอให้มันเตลิดก็พอ นะหลุมสุดท้ายแล้ว นี่โอ้
ไว้ใครออกสกายว่าบังแขมานี่เลยเว้ย
ช่างหัวมันถ่วงสักเครื่องมึงก็เป็นเครื่องกู
อีมองไม่เห็น
ตีเร็วลุงเร็วเวลาคลิปมันนานแล้วแม่งกะนานอยู่นั่นแหละ
ไม่มันมันออนสกายแล้วมันบัง
มึงขัดปรับสีแดงได้แล้วเวลาอัดคลิปน่ะ
เดี๋ยวคนทักมามันจะไม่เห็น อื้อ
ไอ้อย่าทักมึง
อ้าว
แม่งไปคือสกายว่าไม่ไม่มีอะไรคุยไม่ต้องทักมาว่ะไอ้บ้า แม่งเจอแต่อย่างนี้ตลอด
โอ้โห ลาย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  ฮึ
อือ
ลุงถามพี่ไม้ให้หน่อยว่าเล่น เอ วี เอ ตอนไหนไอ้บาส
จะเล่นไหมล่ะเอาไอ้บาสมาเล่นไหมล่ะ
จะเอาบาลา
เล่นพีฟออสามสี่คนนะมันดี
PangYa เอา
PangYa บ้าเลยเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบลงหลุม PangYa วะโอ้ยบ้า อือ
เอ้ยมายังไงดีคะแนนติดลบตั้งสามเนี่ย
อ่า ใคร
ลุง
ช่างมันเถอะดีแล้ว
คะแนนติดลบตั้งสามอ่ะ
บวกหนึ่งก็ยังคุ้มค่าวะ มันได้อะไรวะเฮ้ยเวลใกล้อัพอีกแล้ว
นี่เงินพันหนึ่ง
<laughs> นะฮะก็ขอลาคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคราวหน้าครับกับลุงแมนและผมนะครับ
เจอ เอ วี เอ อะ
ครับ ขอไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย